อือหือ อืม อือหือ
แซ่บ
แซ่บวะ สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นากับบุญเติมมือเก่าพี่น้องเอาบุญเติมสวัสดีแฟนเพลง FC พี่น้องหน่อย
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับอยู่กับสระว่ายน้ำส่วนโตของผมมื้อนี้สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งสวนนี่แหละครับเป็นเถียงนาแก๊งลอยซี่พี่น้องเขียวขจีด้วยใบเขาเนาะธรรมชาติของอีสานบ้านเฮาครับนี่เอ้าเด็กน้อยเฮ็ดหยัง เด็กน้อยกำลังใส่เบ็ดได้บ่ ฮะ ยัง ปอด
บ่ขาดอีกหลังนึงนะได้สามตัวเลย
ได้ปลายังหันห้วย
อย่าง
ไม่แลกใส่เบ็ดของหน้าพญาออดบ่
ขาดหลังหนึ่ง
ขาดหลังหนึ่ง ได้ปลาหมึกปอดพี่น้องหากินหมานคักใส่เบ็ดได้ปลาหมึกทาโกะหมึกทาโกะตัวจังสิมันตายไปปอดใส่หมานเถอะวะเอาเงี้ยยังใส่นี่
ขี้กระเดียนแล้ว
ฮะ
ขี้กระเดียน
บ่เสียไปใส่ป่ะนี่
ฝุ่นแล้วกลับบ้านตัว
กลับบ้านนี่ยังเอาไปกินเลยหิวเขาพอดีนี่
กินอยู่นี่เลยวะ
เออเอาไปป่นเนาะ
บาที่ละเฮา
ป่นบ่
ปนพุ่นวะ
เนื้อย่างแห้งๆสดน้ำเอาของไหน
ย่าง
ย่างบ่ครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูอู้ย่างมันบ่มีทานว่ะเฮาอยู่หน้ามันหาทานลำบากมื้อนี้ก็มีเมนูครับหมึกทาโกะอีกแล้วพี่น้องใส่เบ็ดได้มื้อนี้ก็สิแนะนำเป็นหมึกทาโกะแม่นบ่
ครับ
ไปกันเลยครับเดี๋ยวไปนึ่งสู่กินเลยครับพี่น้องมื้อนี้สิทำการนึ่งหมึกทาโกะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน Let's go ได้แล้วก็เอาปลาหมึกมาล้างเนาะพี่น้องก่อนจะเอาไปต้มก็เอามาล้างต้มธรรมดาเนี่ยนะต้มน้ำธรรมดานี่แหละครับอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศเถียงนาแก่งร้อยสีนี่แหละครับพี่น้องมีหมูตัวนึงเอาไว้ย่างคือกันเนี่ยนะเดี๋ยวบ่โดนดอกนะ ไปบรรยากาศรอบๆทงไฮ่ทงนาครับผม นี่แหละครับเถียงนาน้อยแก่งร้อยสีพี่น้องล้างเสร็จแล้วก็หนึ่งเลยครับพี่น้องเอาหัวขิงไข่ใส่ไข่ใบบักกูดใส่กันหนึ่ง กะ บ่มีขั้นตอนนี้ยังมากมาย คือสิสุกแล้ววะเนาะหอมห่วยๆเนาะ หอม หม้อก็ควม อุ้ย เอาถือ ก็ถือ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยครับสุกแล้วหอมเว้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหอมบ่ว่า
หอมครับ
มื้อหลังใส่อีกเด้อ ใส่ให้ได้ปลานี่แม่
ใบหยัง
ปลาวิด
อุ้ย
บอย
เฮ้ยปลายุด
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
แห้งอยากให้มันออก บ่อยากให้มันติด
โอ้โห เอ้าบ่บอกหลายพี่น้องมื้อนี้ก็กินเลยบาดนี้
มาเปิง
โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ครับ
เหี่ยไปแล้วครึ่งนึง
มับ
เทราดรถเป็นหยังเหรอ เอาแบบนึงสิคือบ่
เอาได้เอาเลย
ลาดก่อนตัวนึงโอ้โห
โอ้ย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  นี่ห้องเขาคือน้ำตก
นี่
นี่ครับ
หอมสมุนไพร คำยังไงโชว์เพิ่นว่า
อืม
บ่หยาบเลย
เดี๋ยว
บ่ทันดอก จองแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ย
อุ้ย
แสบบ่แสบไปหาหมอ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากแซ่บ
เล็กน้อยไม่หากินหมานเลย
วันหน้าขอปลาฉลามตัวมันเป็นด้วย
อย่าว่า
ปลากระป๋องซะ
<laughs>
เนื้อแน่นๆกรอบๆเนาะ
กรอบมาก
ไม่หยาบเนาะมันไม่หยาบเลย
ไม่หยาบ กรอบนึ่งได้พอดีเลย
อืม
อันนี้มันคือ
หัว
อย่างบ้า
หยุดออก
ขุ่น
คืออย่างเอา
อย่างอ่ะ
คือไก่หำ
ผู้หญิงมักนะ
ไก่หำ
ผู้หญิงมักดูดนะ
เว้ย
นี่บ่ทันบอก
ว่าขาเอ้ย
กบห้อง
ว่าเอ้ยว่าขอโทษเพิ่นแม่ ขอโทษเพิ่น
ขอโทษครับ
ตดมันนี่มา
ร้อน
บ่เอานิ้วเด้อ นี่ โอ้ซีหนวดเรา แซ่บพี่น้อง
นุ่ม
เดี๋ยวขอน้ำกินแป๊บนึงครับพี่น้อง โคกน้ำแล้วก็
อืม
ในสานี่สิบ่มีอีกบ่วะเฮ้อว่า
กกนั่นนะ
สานี่มีอีกวะ เปิดคำนี้พี่น้อง
แซ่บ
ชนว่าชน
อืม
อืม
แซ่บนะบุญเติม ปลาหมึกทุ่งกุลา
แซ่บมาก
อืม อืม
กินกระโปงมันน่ะ เอา
ยังอยู่เนาะ
กินมั้ง
ห่วยห่วยห่วย
ตัวใหญ่ๆว่าสิหยาบมันบ่หยาบเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ้ยเป็นไงอร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บบ่
เออห่วยห่วยห่วยยืมหัว
อืมกรอบ
โอ้ยคันสิแซ่บปะนี่ ต้องซัดเอาซัดเอาแล้ว
อืม
สุดยอดพี่น้อง โป้แนบ กินให้เบิด มาบักดำเลยดูกนอนเห็นเลยบ่เนี่ย ห่วย คนตัวนี้แม่
<laughs> ปลาหมึกปลาไต
มันโดดออกจากปาก เอาพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาเที่ยวหากับมาได้เด้อครับเบิดโควิดกะมา ยินดีต้อนรับสู่ผู้ทุกคนเนาะพี่น้องอีหยังอีกเนาะ
น้ำแตก เต็มหนาเลย
ยิ้มแล้วบัดนี้กินโคกสู่เขา มื้อหลังกินเราไปใส่อีก ใส่มันไว้ให้กินมันเล็กหน่อยมื้อนี้
ที่อื่นไม่มีนะใส่
แซ่บไหมบุญเติม
แซ่บมากที่อื่นไม่มีนะใส่เบ็ดแล้วได้หมึกทาโกะเนี่ย มีที่นี่ที่เดียวนะ
ที่นี่มันสมบูรณ์ไง
อ๋อ
หนวดไป
อืม
อืม
โอ้ขอโทษเด้อครับพี่น้อง เออมาสิอิ่มบ่อิ่มดอก อีกจะค่ำก่อน นี่ ตรงนี้ตรงตามันบ่
อืม อื
มาพี่น้อง
อืมหวาน
น้ำปอก
อย่างนอกทีนี้ อืม
มา ปาดนี่มา เอากินเติมคนละครึ่ง
อืม
โอ้
ไข่ เนี่ย
ว่าแต่ไข่
อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ลูกหลานกะ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งตามคำขอพี่น้องว่ากินหมึกทาโกะอีแน่ก็ กินให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว อยากเฮ็ดคลิปหยังกะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อครับการกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพผมและทีมงาน104ก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสมปรารถนา มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ